สวัสดีครับ มื้อนี้ก็อยู่ในครัวคือเก่านะครับเด้อ สิเฮ็ดเมนูง่ายๆ ครับ ทายสิ มีไข่อยู่ในถ้วยนะครับ แต่ผมจะทำอะไรนะครับ กินไข่บำรุงไข่ครับพี่น้อง โอ้ หน่วยน้อยๆ กับไข่แฝดนะเบิ่งเนาะ ไข่สองหน่วย แต่ว่ามีไข่แดงสามอันครับพี่น้อง เบิ่ง ไข่แฝด ไข่แฝด ก็บ่มีหยังหลายครับ สิเฮ็ดไข่เจียวครับผม ไข่เจียวสูตรผีบอกนะครับผม ตีไข่กันครับผม ตอกไข่ลงไปในถ้วยแล้วก็ตีไข่นะครับ จะใส่แค่ต้นหอมพอนะครับเนาะ เมนู แต่เมนูผู้ใดหัดเฮ็ดก็สิตั้งแต่พุ้นละ ตั้งประถมนะครับ แล้วบัดนี้ก็สิใส่หอมครับผม ขอหอมแหน่บ่ให้นะครับ ก็ผมใส่กรรไกรตัดนะครับ ใส่หอมเข้าไปนะครับ เมื่อยครับ มื้อนี้ขับรถเมื่อย รถติด สิใส่ผักขาจักหน่อยครับ ผักขาบ่ได้ปลูกเองดอก ซื้อมา เป็นใบร่นมาแล้ว ผักขาสู้ชีวิตมากเลยครับ ก็จะใส่พอมันขิวนะครับ นะครับ ยอดผักขา ยอดผักขาสู้ชีวิตครับพี่น้อง ใส่ไป พอมันได้กินครับพอ ประหยัดเอาครับ ใส่หลายบ่ได้ มันสิหมดครับ แต่ว่ามีหยังหลายครับ มื้อนี้ก็เฮ็ดง่ายๆ ใส่ผงนัวเข้าไปนิดนึง ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย <coughs> มื้อนี้สิใส่ฟิชซอสนะครับ มันเฮาเลย อันนี้ใส่หลายบ่ได้ เค็มครับพี่น้อง คนเล่คนเล่ครับ เขาเจ้าว่าคันอยากให้มันฟูให้ใส่บักนาว เคยใส่แล้วครับ ใส่หลายโพดมันส้มครับ มุ่นเอเล่เลย ต่อไปก็ติดเตานะครับพี่น้อง วันนี้ไม่ใช่คนดังนะครับ เพราะว่าใช้เตาแก๊สนะฮะ ระหว่างที่รอเตาแก๊สนั้น เฮาก็น้ำมันก็ได้ครับ เดี๋ยวเนี่ยนะ ตีไข่ไปเลยครับ ยิ่งตีให้มันแน่มันก็จะฟูนะครับ กระทะเหล็กนะครับ มาตรฐาน อุ้ย ย่างไปน้ำมันแป๊บหนึ่ง ลืมน้ำมัน พอดีกระทะบ่ทันแห้ง ใส่น้ำมันพืชไปจักหน่อยครับผม บ่ได้ใส่หลายนะครับเนาะ จั่งใดก็อดสาเบิ่งมันจบเด้อพี่น้อง เพราะว่านี่บ่ได้ตัดต่อเลย เอาแบบเรียวๆ นะครับ ใส่น้ำมันไปนิดนึง ใส่เยอะมันจะกลายเป็นไอ้นี่นะ มันจะฉ่ำไปนะฮะ ทีนี้รอให้น้ำมันเดือดนะครับ แล้วก็โคเลโคเล เมนูนี้ทำง่ายๆ นะครับ ในคอนโดอะไรก็ทำได้ เตรียมจานไว้นะครับ เพื่อความหรูและดูดีนะครับ ผมจะใช้จานเปนะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ วิธีการนะครับ ง่ายๆ นะครับ วันนี้เสร็จแล้วนะครับ ใครๆ ก็ทำได้นะครับ ชอบผักอะไรก็ใส่ไป มัน ถ้าเรามีโหระพาก็ได้นะครับนะ ถูกคุณชายเนาะ โหระพา ต้นหอมเนอะ ใครอยากจะใส่หอมแขกก็ได้นะ ใส่เข้าไปนะครับ ฝรั่งก็เอิ้นหยังกะ ออมเล็ตนะที <laughs> ออมเล็ต อ่ะ ทีนี้กระทะมันเริ่มควันนะครับ เราก็จะไข่ลงไปเจียวนะครับ อันนี้คือได้แล้วนะครับ ดูนะครับ ฟังเสียงจวดนะครับ เสียงจวดพี่น้อง นะครับ เบิ่งครับ ทอดไข่มื้อเดียวครับ มื้อหนึ่งถ่ายรูปครับพี่น้อง มาตรฐาน ที่เป็นแผ่นมาเนาะนะ ไข่สองฟองนะครับ โอ้ สิบบ่ได้ ขออนุญาต อันตราย จะบ่ได้กินครับ ขอโทษไฟแห้ง อันนี้ครับ แป๊บเดียวนะครับ จวดแป๊บเดียว ถ้าว่าพลิกสองเทื่อเอาเลยครับพี่น้อง แล้วด่วนก็นั่น มันสิกรอบโพดนะครับ ใกล้แล้วครับ แป๊บนึง เป็นเมนูที่ทำไม่ถึงนะฮะ อันนี้ได้แล้วครับ ปิดเตาเลย อันนี้คือหน้าตานะครับ เป็นไงพี่น้อง ใส่จานนะครับ แค่นี้แหละครับ เสร็จแล้ว เมนูไข่เจียว ไข่เจียวสูตรผีบอกนะครับ ดูนะ แซ่บๆ นำกันพี่น้อง จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับผม นะครับ แซ่บๆ นำกันครับ เมนูเมื่อยน้อยสอยล่ากะตาห่างห้องห่างไกลบ่ได้ครับพี่น้อง คลิปนี้ก็จบไปแค่นี้ก็ได้ครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับผม สับข่า สับตะไคร้ ครัวคุณอ๋อยบันเทิงศิลป์ครับผม สวัสดีครับ